SuphanFC TV ขอพาคุณผู้ชมมาอัปเดตความพร้อมของขุนพลช้างศึกยุทธหัตถี Suphanburi FC หลังจากพักไป1สัปดาห์ก่อนที่วันพรุ่งนี้เราจะบุกไปเยือนทีมแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดในศึกไทยพรีเมียร์ลีกเวลา 6 โมงเย็น สำหรับผลงานในลีกเกมล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Suphanburi FC บุกไปเอาชนะศรีสะเกษไปได้1-5 ก่อนที่จะบุกไปชนะนครปฐมยูไนเต็ด0-1 ในศึก FA คัพรอบ 32 ทีมสุดท้าย ส่วนเจ้าบ้านผลงานล่าสุดชนะ 1 เสมอ 1 โดยเสมอกับเชียงรายในลีก0-0 ก่อนบุกไปชนะขอนแก่น0-1 ในศึก FA คัพโดยอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมก่อนจะพบกัน Suphanburi FC อยู่อันดับที่ 5 แข่งไป 13 นัด มี 21 คะแนน ส่วนแบงค็อกยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 16 แข่งไป 13 นัด มี 13 คะแนน มากันที่ความพร้อมของ Suphanburi FC กันก่อนนะครับ 6 เกมหลังสุดในศึกไทยพรีเมียร์ลีก Suphanburi FC ยังไม่แพ้ใคร โดยชนะไป 3 เกม และเสมออีก 3 เกม ทำให้ตอนนี้ขึ้นมาติด top five ของตาราง ความพร้อมล่าสุดของทีมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในช่วงที่ดีทีเดียว เพราะนอกจากนักเตะหลักอย่างภาณุพงษ์วงศา จักรพันธ์พรใส บียอนเรเดมัน ที่ฟิตพร้อมลงสนามกันทั่วหน้า ยังจะได้นักเตะที่หายกลับมาจากอาการบาดเจ็บอีกหลายราย ไม่ว่าจะเป็นพุทธินันท์วรรณศรี พิชิตใจบุญ ธนกรขำโคมะ นอกจากนั้นพวกเขายังจะได้กองกลางฮาร์ดแมนอย่างเดชาสะอาดโฉม กลับมาลงสนามหลังพ้นโทษแบนอีกด้วย เรียกว่ามีขุมกำลังให้สถาพรวาจาขำกุนซือชั่วคราวได้เลือกใช้งานอย่างเต็มที่ ส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นแบงค็อกยูไนเต็ดทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเมืองหลวงนั้น ผลงานถือว่ากำลังเริ่มดีขึ้น โดย 4 นัดหลังสุดไม่แพ้ใคร โดยเสียไปเพียงแค่ 1 ประตู ซึ่งถือว่าเหนียวแน่นขึ้นหลังจากได้โค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเข้ามาคุมทัพ โดยนักเตะที่น่าจับตามองของฝั่งเจ้าถิ่น ก็จะเป็นแนวรุกต่างชาติอย่างอันตูนปาลิช โรแมนกัสนีรวมถึงเลอันโดตาตู ที่ไม่แน่ใจว่าจะหายเจ็บหรือไม่ โดยที่ยังมีมิดฟิลด์อย่างวิชยะเดชมิตร และวิทยาหมัดล้ำคุมเกมตรงกลาง จุดเด่นของทีมแข้งเทพหลังจากได้โค้ชวังมาทำทีม คือเน้นเกมรับเหนียวแน่น และใช้เกมโต้กลับ โดยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นเกมรุกที่อันตราย ทั้งที่เอ่ยไปแล้ว และรวมถึงดาวเตะไทยอย่างสมปองสอแหลบและรณชัยหลังซีโย เกมนี้จะเป็นการวัดใจของกุนซือเจ้าถิ่นอย่างธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ว่าจะเปิดเกมรุกสู้กับผู้มาเยือนอย่าง Suphanburi FC หรือไม่ โดยหากเจ้าถิ่นเน้นเกมรับตามถนัด ก็คงเป็นเกมที่แฟนบอลทีมเยือนต้องอดทนกับรูปเกมที่จะเน้นเกมแดนกลางเป็นหลัก ดังนั้นกำลังใจจากแฟนบอลสุพรรณบุรีทุกคนจะช่วยเราผ่านนัดนี้ไปด้วยกัน แล้วพบกันที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นครับ
ตอนนี้นักเตะทุกคนก็ สมบูรณ์ กลับมาหมดทุกคนแล้วครับก็ ทุกคนตอนนี้สามารถหมุนเวียนกันลงได้ทุกตำแหน่ง ก็ถือเป็นข่าวดีของสโมสรของเรา ทีมแบงคอกตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้ของเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เขาเปลี่ยนโค้ชมา เปลี่ยนพี่วังรูปแบบการเล่นอะไรก็ถือว่าดีขึ้น แต่ก็ยังมั่นใจว่าทีมเราก็ยังมีประสิทธิภาพ น่าจะเก็บชัยชนะกลับมาได้ครับ ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ยังไม่แน่ไม่นอนเดินทางก็ ควรระมัดระวังแล้วก็ ขอให้คิดถึง ความปลอดภัยเป็นหลักก็ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคน ช่วยไปเชียร์และให้กำลังใจนักบอลทุกคนด้วยนะ